บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม ไอ เอส อี ปี ศูนย์หก ครับ สีขาวรอบคันสวย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แม็กเดิมโรงงานยางพอได้ครับ รถเล่มพร้อมเอกสารครบ ภาษี หกเจ็ด นะครับ วางนี่เลย มีเปลี่ยนคิ้วยางขอบกระจกหน่อยครับ เส้นเดียว รอบตัวสวยเงางามนะครับ สีขาวสวยๆเลย ภายในเบาะหนังสวยสะอาดครับ คอนโซลลายไม้ พวงมาลัย multi บวก cruise control ระบบแอร์ออโต้ เพลงมีฟัง กระจกไฟฟ้าขึ้นลงแค่คู่หน้านะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้ได้ข้างขวาข้างเดียว ด้านหลังมีที่กั้นวางของเก็บสัมภาระครับ กว้างขวาง รถทรงดีสีสวยครับ บอดี้สวย ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วม มานี่เลยครับ รอบตัว ผู้บ่าวเยอรมันครับ สายผู้ดีครับ สวยๆนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ชม ติดนะครับ เรียบร้อย เลขไมล์แสนเก้ากว่านะครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับ บอกว่าสวิตโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ทรงพอดีทรงหล่อๆเลยครับ ขับขี่ดีครับ นุ่มๆ